เออ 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 เออเออ โอ้โอ้ โอ้ โอ้รายการแน่นอนนี่โอ้ระบบอัตโนมัติด้วยนี่ เออโยกหน้าโยกหลังนี่โว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอากุญแจรถตู้ให้ผมนะ คุณลุงคุณลุงขี่นี่กลับเลย นะพ่อ เอากุญแจรถตู้ให้เอา เอากุญแจรถตู้ให้เอาครับเองคนจะขี่นี่เมือง
มาขึ้นเจ้าบัดนี้
โอ้เปลี่ยนตาเปลี่ยนตาโอ้ถอยทับเลยไป โอ้ผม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 บ่ได้ได้ผมบ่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 ฐานะได้
มาผมชวนเจ้าบัด ไปเถอะ
เออเอาเอากล้องมาเอากล้องมาพ่อโทรศัพท์มา เออ
มันบ่หัก โยนมันแห้งเลยมันตกใจ
ปะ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 
โอ้มาตรฐานมันว่ามาตรฐาน
นี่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 พ่อนั่งนี่เอาพ่อนั่งนี่
โอ
นี่รถไฟรถ้ไฟ
รถไฟจะไปจำปาดงนะนี่ โอ้ยได้การเลยนะนี่
มา
ฮะไปแล้วบอก
เอาแล้วคารวะห้วย
เออธรรมดาละ โอ้ รถไฟก็มีนะครับพี่น้อง มาโยกก็มี โอ้ อันนี้ชิงช้าสวรรค์นะนี่พี่น้องนะนี่ โอ้อันนี้ก็เข้าท่านะนี่ ครับเราก็เดินทางมาสืบเนื่องจากว่า เอ่อเส้นทางมันค่ำนะครับ ก็กลัวไม่มีร้านอาหารเนาะกลัวเขาปิดก่อน เราก็จะได้ เดินทางอย่าง
รู้ตัว
รีบด่วนต่อไปครับ
แสดงว่าน้ำจะเป็นน้ำคลอง น้ำ ฝนตกแล้วน้ำมันขึ้น
ป้าในบ้านขอเมนูหน่อยมีมีอะไรบ้าง
เป็นน้ำพระพุทธครับ
เมนูเจ
อ๋อ
ลูกีส
เป็นหมูป่าแล้ว
จะยังขึ้นไปเลยขนาด
ก็เป็นเปีย
ก็สิเอามาที่จริงค่ะ ก็ เอา บ้านที่เป็นผมอะไรกันหรือ ที่เหลือค่ะ
ผัดเผ็ดหมูป่า
เอาผู้ลงผู้ไข่
ไม่ได้แหว
นี่หมูปลาไก่
ต้องเป็นหมูป่าใจกัน เรียกว่าอะไรครับ
ส้มตำ
เอาตำเลย
นี่ ตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้าค่ะ ตำปูปลาร้าสอง มีอะไร แล้วก็
กุ้ง
ทอด ซื้อให้ลูก
มานั่งสุมหัวกันเป็นไทยบ้านนอก
มาแม่พี่ละ
ขอบคุณ
บางทีแอนนั่งเดียวว่า
ใกล้ๆมันจะได้ไกล
อาหารเจไง
อาหารเจกุ้ง
อาหารเจได้ไหมครับมีไหม
ข้าวเปล่าสองไม่มี
อาหารเจกุ้งกล้อง
เจไม่มีนะพี่แอน
อ่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวลุงอดหนูอดก็ได้ค่ะ
มีอยู่บอกเขาบอกเขาทำก็ได้
ค่ะ
เอาเป้า
มั้ง ผัดผัก
เดี๋ยวหนูอดก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปหาดูแถวๆเซเว่น
ที่ผัดผัก
ไม่ไม่ให้เพื่อน
นั่งถามพี่พี่แอนก็กินแบบไหนเจเจที่ไม่ใส่อะไรเลย
ให้เพื่อนอันนั้นธรรมดา
ผัดผักใส่ได้
เราเราเราสั่งเอาแบบที่เราต้องการนะ
ทำได้อยู่แล้วแต่เด็กในร้านเขาบอกว่าไม่มีอะไรสั่งไง
พี่เนี่ยเราเป็นอะไรเนี่ยมีผัดผักบุ้งไหม
พี่พี่หนูขอจดเอง
ให้ให้กับข้าวแบบแบบ นี้
พี่พี่หนูขอจดเองค่ะ หนูจะได้พี่จะได้
บอกบอกเขาก็ได้ว่าจะอะไรผัด
หนูจะบอกเครื่องปรุงที่หนูไม่ไม่กินค่ะเดี๋ยวหนูจดเอง
อ๋อเดี๋ยวสักครู่นะคะ หนูขอรับชุดอีกก่อนได้ไหมคะ
จ้าได้ค่ะ
มาด้วยกันนั่นแหละมาด้วย
กุ้งเผา
จ้ะเอาอะไรบ้างคะ
กันนั่นแหละ
ครึ่งกิโล
สองไปแล้วใช่ไหม ข้าวสอง
ฝากก็สอง
สองอย่างละสองค่ะอย่างละ
สองชุดเลย
กุ้ง
สองชุด
ปลา
ไปมาเลยค่ะได้ กุ้งเผาหนึ่งกิโลแบ่งเป็นสองจานนะคะ
ครับได้ได้ทำกันเลยสองชุดเลย ใหญ่หน่อย
ได้ค่ะ
เอาไป
ต้มนะคะ หรือว่า สี่มะนาว แล้วก็ต้มยำกุ้งต้มยำแล้วก็ปลากระพงปลากระพง
ก็ในส่วนนี้นะครับก็มีแพด้วยนะครับแต่ว่าสืบเนื่องจากน้ำเยอะครับ ทางร้านก็เลยไม่ให้ขึ้นแพครับ แล้วก็อยู่ติดถนนนะครับที่เส้นทางที่เราเดินทางที่จะเข้าสู่เส้นขอนแก่นนะครับ
ถ้าเราไป
ก็มาจากทางอำเภอชุมแพนะครับ
ก็จะ
ก็สะดวกในการเดินทางครับไม่ต้องแวะไม่ต้องไปทางไกลครับทานเสร็จก็เดินทาง กลับกันเลยนะครับ
โค้กกับน้ำเปล่าครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังอกกำลังใจนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับในช่องมนโอมมนโอมชาแนลนะครับแล้วก็ช่องป้าแตนชาแนลนะครับ จาก การเดินทางนะครับมาร่วมนะครับถวายเทียนพรรษานะครับที่ พิษณุโลกในครั้งนี้นะครับก็เสร็จสิ้นภารกิจต่างๆเราก็เดินทางกลับครับ ก็เดินทางออกมาตั้งแต่ช่วงภาคเช้านะครับ แต่ก็ยังมีภารกิจต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาค่ำแล้วนะครับ ก็แวะรับประทานอาหารกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับ เพราะว่าคงถึงในส่วนของวังปู่ปาริจิตนคราชนะครับ ก็คงต้องเป็นระยะเวลาที่ดึกแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ขอฝากในส่วนของผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะครับเซรั่มแล้วก็ในส่วนของ พี พี Coffee พี พี โกโก้ ครีมกันแดดแล้วก็ในส่วนของสบู่ฮันนี่โซฟครับอำนวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับผม ด้วยความรักความจริงใจจากมนโอมชาแนลป้าแตนชาแนลนะครับ สวัสดีครับ